สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel ลูกข่อยเอามาปล่อยปลาพี่น้องจ๋าพูนงัวงัวประเทศ Holland จะเห็นว่าพี่น้องบรรยากาศดีดีๆท้องฟ้าสีฟ้าอ่องตองพูนงัวลูกข่อยมาเลี้ยงงัวพี่น้องจ๋า <laughs> บรรยากาศดีๆพาเด็กหน่อยมาหาเลี้ยงงัวตามมาเบิ่งได้พี่น้องเอ้ยลูกข่อยก็บ่ย้านงัวแล่นใส่งัวงัวมีตัวใหญ่อ้วนเขายาวๆซะแล้วตามมาชมมาเบิ่งได้พี่น้องมาเบิ่งงัวมาหาเลี้ยงงัวอยู่ในประเทศ Holland ก่อนพี่น้อง <laughs> พาเด็กๆมาปล่อยเลี้ยงงัวบรรยากาศดีคักดีแน่พี่น้องหาเลี้ยงงัวก่อนจักหน่อยก่อน <laughs> Simon ย่านงัว <laughs> มื้อนี้งัวหลายหลายพี่น้องอีกสองตัวพาเด็กๆมาอยู่ในในสวนหม่องเลี้ยงงัวพี่น้องมาเด้อมาเลี้ยงงัวซอย Simon Fenna เด้อพี่น้องงามบ่พี่น้องงัวประเทศบ้านเขาตัวใหญ่ใหญ่เบิ่งลูกสาวข่อยเตรียมไม้หาเลี้ยงงัวแล้วเอางัวหยุดแล้วบัดทีนี้เอางัวยืนขี่ <laughs> เฟนน่าเลี้ยงงัวเหรอสิพนาฮะเลี้ยงงัวบ่หนาวอยู่พี่น้องทั้งหนาวทั้งอันเย็นพูนลูกข่อยพูนกำลังจะมาอีกงัวจักโตพี่น้องงัวเอาพี่กับน้องหาเลี้ยงงัวแล้ว <laughs> ใช่ไหมข่าวข้างเด้อยืนขี่แล้วแฟนนะแฟนนะลูกข่อยแฟนนะว่ายานงัวพี่น้องแล้วข่อยเบิ่งพุ่นน่ะลูกข่อยยังจะไปเลี้ยงงัวใส่อันในอันในไร่เขาคอกบรรยากาศก็สวยงามท้องฟ้ากระจ่างใสสีฟ้าอ่องต้องไปเขาคอกไล่งัวเขาคอกก่อนพี่น้องงัวแล่นแล้วแล่นแล้ว ตะวันเริ่มตกดินแล้วพี่น้องจ้า คนเขาก็มายืนถ่ายรูปงัวเขาคอก ถ้าข่อยตวาดไปนี่คนเขาจะตกใจเลยพี่น้อง เอางัวเขาคอกไปน่ะ <laughs> งัวเขาคอกแล้วพี่พี่น้อง ลูกสาวข่อยบ่ย่านงัวเลยแฟนน่ะ แล่นเข้าหาแต่งัวอย่างเดียว แต่ว่า Simon ย่านพี่น้อง นั่งในรถเข็นย่านงัวคักย่านงัวแน่ Simon ย่านงัวแฟนน่ะบ่ย่านงัว ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นำแน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Simon NL channel ช่องน้อยๆก็รอเคล จะเบิ่งพี่น้อง สามีข่อย <laughs> พอถ่ายเข้าไปพระเจ้าจำจัง ข่อยมักถ่ายวิดีโอสามีข่อยก็มักถ่ายรูปพุ่นอะสารวันหมอบถ่ายเอาเลยพี่น้อง เอาช่างภาพ <laughs> โอ้ย สภาพบ้านข่อยบ้านบ้านพื้นพื้นๆธรรมชาติไปแล้วไปหาเลี้ยงงัวแล้วลูกสาว นั่นเวียงเขาตากันซะเด้อซ้ายเขาลูกตาเด้พี่หมอนเอ้ย สนุกสนาน เอาโยนซ้ายใส่พีแล้วอย่าอย่าอย่าเด้อซ้ายเข้าหัวนี่ไว้ หาเห็ดพี่น้อง หาเห็ดตามป่าเห็ดรัฐบาลคือเก่า มาหาร้อยเห็ดรัฐบาลเอาเด็กน้อยมาเป็นตัวประกัน หิวแล้ว <laughs> กินนี่ยัง Simon ไปโลเปิล ยางยางยาง